กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาผมวันนี้อยู่กับมหัศจรรย์แม่น้ำไทยครับผมมา วันนี้มีงบมา ห้าพัน บาทแล้วผมเรือมาจอดเทียบท่าแล้วผมมา ได้เวลาซื้อของครับผม วันนี้มีงบมา ห้าพัน บาทนะผมต้องจัดเบ็ดหนักๆกันไปหน่อยครับผมมา สิบหมุนเช่นเคยครับผมมา สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ จังหวะนี้จังไหน ไอ คิว มาครับผมมาสวยๆงามๆวายมาไหลไหม ไหลไหมถึงครับผมมายังไงต่อยังไงต่อครับผมจังหวะนี้ของแท้บอระถึงไหมถึงไหมขอหน่อยดิเออมามาไหลกันไปดิครับไหลกันไปดิครับว่าจังไหนล่ะครับไอ้อืมมา ขอปลาหมึกปิ้งหน่อยดิโอ้โหมาปลาหมึกปิ้ง ปลาหมึกปิ้งเอา scatter ก็จะมาครับผมจังหวะนี้มารุ้น scatter โอ้โหอีหยังวะ มันเป็นจังไดวะ เอาหน่อยดิมา หกพัน บาทแล้วผมได้อยู่ได้อยู่ จัดไปครับผมชุดใหญ่ไฟกระพริบกันไปรถจ้า ว่าจังไดอ้าย จังไดอ้าย มันเป็นจังไดอ้ายว่าจังไดระอ้ายเอาเจมาจังหวะนี้ก็สวยดีครับจังหวะนี้ ของแท้ครับผมไหลกันไปดิ ไหลกันไปดิมาดิครับมาดิครับวายมาสามช่องจังหวะนี้ครับผมมา ของแท้ครับผมไหลกันไปอีกครับผมหมื่นสี่จบไหม จบไหมไหลกันไปอีกครับผมมาหกพันบาทสวยจัด ว่ายังไงอะครับผมสวยจริงสวยจังครับผมมา สำหรับใครครับผมที่ยังไม่กดติดตามผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะแตกดีขนาดนี้ต้องกดติดตามแล้วจ้า จัดไปครับผมรางวัล super mega มาแล้วครับผมมาสวยๆงามๆกันไปรถไอสองหมื่นสี่ครับจบไหม จบไหมไหลกันไป ไหลกันไปโอ้โหไม่เข้าแล้วว่ะเงียบกิบเงียบกิบหมอเงียบกิบหมอ ยังไงต่อจางว่านี้ไหลไปครับผมสี่ร้อยบาทว่าจังไหนอ้ายร้อยเจ็ดสิบโอ้โหขาดทุนครับผมมาเออมา จังหวะนี้ของแท้มาไหลกันไป ว่ายังไงครับผม ถึงไหมถึงไหมอ่ะถึงไหมถึงไหมว่าจังไหนอีกครับผมหูไหลดีจัดครับผมเกมนี้อือหือมาดิครับวายถึงไม่ถึงว่าโอ้โหเสียใจจัด ไม่เป็นไรครับผมมาได้มาอยู่ สี่พันนะผมมา จังหวะนี้เป็นจังไหนอ้าย มันเป็นจังไหนอ้ายโอ้โหทรงลุงเสียงเลงครับผมมา จัดไปนะครับผมขอเริ่ม เบ็ดหนักๆกันครับผมมา จัดไปผมสามร้อยหกสิบบาทครับผมเบ็ดหนึ่งอือมาดิ มาดิอือมาผมจังหวะนี้วายมาแล้วครับผมมันไหลกันไปดิครับสวยๆงามๆครับผมมา จังหวะนี้จังไหนเนี่ยระอายเปิดเทอร์โบไว้รอครับผมมายังไงอะครับผมมา จังหวะนี้ยังไงยังไงอะครับยังไงอะครับจังไหนล่ะครับมาดิมาดิก็มาดิหูคูสวยจัด สวยจัดอะครับผมจัดไปดิครับหนึ่งหมื่นสี่อะครับผม จัดไป อ่ามา มาอีกดิครับชมพู่อารยาผมจังหวะนี้สวยๆงามๆกันไปครับผมไหลกันไป ว่าจังไรอาย มาดิ มาดิสิบมาครับผมจังหวะนี้วายมาครับผมมา จังไหนต่อครับผมโอ้โหสวยจริง ไหลกันไปครับผมมาสวยๆงามๆครับผม จังหวะนี้ครับผมโอ้โหไหลดีจัดไหลดีจัดครับผมมา สวยจัดครับผมมา แปดพัน บาทครับผมได้อยู่ได้อยู่ จัดไป จัดไปอย่าให้เสีย อย่าให้เสียอืมมาดิจังหวะนี้เต็มเต็มหน้ากันไป เจมาไหมอือจังหวะนี้ จบพอเลิกถอนนะผมมา สำหรับใครนะผมที่ยังไม่กดติดตามนะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะจังหวะนี้มาครับผม หกหมื่นแปดพัน ครับผมโอ้โหของแท้ จบพอเลิกถอนนะผมสำหรับใครนะผมที่ยังไม่กดติดตามนะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมแอดขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีจ้า